อันนี้ก็คือ เมล็ดนะครับที่แช่น้ำก็คือเมล็ด ต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับ ผมก็จะแช่น้ำประมาณสัก แปดหรือไม่ก็สิบชั่วโมงนะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่ช่วง บ่ายๆนะครับ ซื้อมาจากแมคโครจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ แต่ว่าไอ้สติกเกอร์ด้านหน้าเนี่ยคือผมแกะออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ เมล็ดมันก็จะหาซื้อได้จาก ในตอตอนะครับ หรือ ที่ร้านค้าร้านเกษตรขายกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เม็ดสีเหลืองคล้ายๆถั่วเหลืองครับคล้ายๆกันนะครับนะ ก็จะมีดินแถมให้นะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้น้องแมวของผมเนี่ยมีสุขภาพดีนะครับ ผมก็เลยต้อง หัดปลูกนะครับ เพื่อที่จะให้น้องแมวนะครับ ได้กินต้นอ่อนข้าวสาลีดีต่อลำไส้นะครับ เพราะว่าเวลาเขาเลียขนสังเกตไหมครับว่า ขนก็จะติดไปตามปากหรือเข้าไปใน ในกระเพาะนะครับ ก็ต้องกินหญ้าเข้าไปนะครับ เวลาแมวไม่สบายนะครับ น้องแมวเขาก็จะไปหาหญ้านะครับ ตามข้างทางนะครับกิน ผมก็เคยสังเกตนะครับว่า กินไปทำไมนะครับ แต่ผมเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าน้องแมวก็ต้องขย้อนออกมานะครับ เพื่อที่จะทำให้ขนเนี่ยครับ ในกระเพาะนี่ครับออกมานะครับ ผมก็เลยต้องหาต้นอ่อนข้าวสาลีมาปลูกนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มปลูกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ ขอบคุณครับ